สวัสดีครับ ก็วันนี้ฟุตบอลลีกา3เยอรมันแข่งขันกัน 5 คู่นะฮะ สนุกเลยฮะน้าแมวหยิบมาคู่อัวดิงเกนกับเมพเพนมาพูดถึงฮะบอลลีกา3เยอรมันตอนนี้เล่นไปแล้ว 28 เกมจากทั้งหมด 38 เกมเหลือ 10 เกมนะฮะ มีสิ่งที่ไม่น่าเชื่อเกิดขึ้นก็คืออันดับ 1 จนถึงอันดับ 11 เนี่ยห่างกันแค่ 5 แต้มครับ เพราะฉะนั้นมีทีมลุ้นแชมป์ มากกว่าครึ่งลีกอีกนะฮะ สนุกแน่นอนครับ สูสีกันมันมากเลยฮะอูดิงเก้นเจอเมพเพนนี่อูดิงเก้นได้เปรียบในฐานะเจ้าถิ่น เล็กน้อยเท่านั้นครับ ก็อยู่อันดับ 11 นะฮะอูดิงเก้นชนะ 12 เสมอ 6 แพ้ 10 ยิงได้ 34 เสีย 40 ฟอง 2 นัดหลังนี่ชนะรวดเลยฮะ ชนะสวิกคาว 4-2 ในบ้านนะฮะ แล้วก็ออกไปชนะวันหอบมันไฮ 2-1 ฮะ ขณะที่เมพเพน อยู่ที่ 8 นะฮะ ชนะ 11 เสมอ 9 แพ้ 8 มี 42 แต้มเท่ากันนะฮะ แต่ประตูได้เสียเมพเพนแม่งดุกว่าเยอะเลยฮะ ยิงไปแล้ว 51 ฮะ อูดิงเก้นยิง 34 เอง เพราะฉะนั้นแน่นอนนะฮะว่าเกมรุกของเมพเพนน่าเชื่อถือกว่าครับ เมพเพนสะดุดได้ไป 1 แต้มจาก 2 เกมล่าสุดวันนี้เน้นเป็นพิเศษแล้วครับ รับแล้วสวน นั่นหมายว่าช่องเสมอก็ชนะของเมพเพนเริ่มเทิมแล้วฮะ คู่นี้ฟันธงครับเมพเพนทีมเยือนไม่แพ้ครับ